วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานกว้างหน้าศาลากลางหลังเก่าจังหวัดสุรินทร์นายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ดำเนินการจัดตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เป็นประจำทุกวันเสาร์ของสัปดาห์เป็นหนึ่งในกิจกรรมลานวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้พี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีส่งเสริมภูมิปัญญามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมทั้งต่อยอดการพัฒนาให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น ในการนี้นายชำนาญชื่นตา นายสันทัศน์แสนทอง นายสรศาสตร์ศรีเพ็งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นายสมชัยบูรณะ นายอำเภอเมืองสุรินทร์ นางชุติมาบุญประเสริฐสิทธิ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน นางสาวสมพรจงประเสริฐวงศ์พัฒนาการอำเภอสังขะ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนได้เยี่ยมชมและให้กำลังใจแก่ผู้ประกอบการโอท็อปในครั้งนี้ สำหรับวันนี้มีผู้ผลิตผู้ประกอบการนำผลิตภัณฑ์ผ้าไหมและสินค้าโอท็อปมาจำหน่ายในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์จำนวน หกสิบแปด ร้านยอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการจัดตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด โดยมีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนำผลิตภัณฑ์จากไหมผลิตภัณฑ์สินค้าอื่นๆร่วมจำหน่ายครั้งที่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท
สวัสดีค่ะ ฉันชยาดานัทสิริดีนะคะ กลุ่มของ เอ่อแม่เจียนไหมไทยผ้าไหมสุรินทร์นะคะ จากอำเภอขวาวศรีนครินทร์นะคะ ของเราเป็นกลุ่มโอท็อปห้าดาวค่ะ เป็นผู้ประกอบการผ้าไหมค่ะ และผ้าไหมเมืองสุรินทร์ตรงนี้เป็นแหล่งที่ รวบรวมมานัดเรานัดเจอกันทุกวันเสาร์นะคะ จะมีทั้งผู้ประกอบการด้วยกันจากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแม่ค้าออนไลน์เนาะแล้วก็ผู้ผลิตที่เราทำผ้าไหมแล้วก็นำมาจำหน่ายเองค่ะ ซึ่งถ้าลูกค้ามาที่นี่ได้พบกับเรา ซึ่งเป็นผู้ประกอบการที่ผลิตเองและนำมาจำหน่ายเอง เป็นการช่วยเอ่อสนับสนุนของชุมชนโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านก็จะได้มีรายได้มีอาชีพทำกันเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็อยากฝากเอ่อถึงลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเกิดลูกค้าต้องการใช้ผ้าไหมสวยๆของเมืองสุรินทร์แนะนำลูกค้าว่ามาที่นี่ได้เลยนะคะ ทุกวันเสาร์ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงเอ่อศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์นะคะ จะได้พบกับผู้ประกอบการและผู้ผลิตของผ้าไหม ซึ่งเป็นกลุ่มที่ก็เป็นผู้ผลิตเองนำมาจำหน่ายเองโดยตรงเลยค่ะค่ะ จะได้ของสวยๆแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะคะ ถึงผู้ประกอบการโดยตรงทางร้านก็จะมีเพจนะคะ แม่เจียนไหมไทยผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ตลาดนัดศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะ เวลา หกโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็หรือที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า ค่ะ
โอเคนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศเอ่อตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดสุรินทร์หรือต่างจังหวัดนะคะ ขอเชิญชมทุกท่านนะคะ มาเที่ยวมาชมมาช็อปที่ตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ค่ะ เอ่อในตลาดนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าไหม ผ้าไหมมัดหมี่เอ่อลายลายพระราชทานก็มีนะคะ แล้วก็เป็นผ้าไหมสีธรรมชาติสีเคมีก็มีให้ให้ท่านได้เลือกอย่างหลากหลายค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ